สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่หลักสูตรการผลิตสื่อผ่านสมาร์ทโฟนนะคะ ก่อนอื่นขออนุญาตแนะนำตัวก่อนนะคะ ชื่ออาจารย์ดรสุภรดาประภาวงศ์นะคะ จากวิทยาลัยศิลปะสื่อและเทคโนโลยีมหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะคะ ก็วันนี้จะได้รับหน้าที่มาดูแลทุกท่านเกี่ยวกับการผลิตสื่อผ่านสมาร์ทโฟนเนาะ เนื่องจากมีความเชื่ออย่างมากเลยว่าคนส่วนใหญ่เนี่ยจะต้องมีโทรศัพท์มือถือเป็นของตัวเอง แล้วเดี๋ยวนี้สมัยใหม่เนาะทุกคนก็น่าจะมีสมาร์ทโฟนอยู่แล้ว เราก็เลยเลือกช่องทางในการเอามาใช้ผลิตสื่อเนี่ยผ่านสมาร์ทโฟน ทุกคนจะได้ไม่ต้องไปหาซื้อโน้ตบุ๊กหรือว่าแท็บเล็ตหรือคอมพิวเตอร์อะไรให้มันยุ่งยากเนาะเราสามารถทำผ่านสมาร์ทโฟนได้เลยนะคะ แล้วก็นอกจากนี้เนี่ยสิ่งที่ทำให้เกิดหลักสูตรนี้เป็นเพราะว่าเรื่องเกี่ยวกับสถานการณ์โควิด สิบเก้า ด้วยนะคะ การเรียนการสอนมันก็มีความเปลี่ยนแปลงไปมากขึ้นเนาะเราไม่สามารถจะสอนที่โรงเรียนได้เราก็จะต้องสามารถทำผลิตสื่อการสอนด้วยตัวเองได้ดังนั้น ก็เลยเกิดเป็นหลักสูตรการผลิตสื่อผ่านสมาร์ทโฟนขึ้นนะคะ โดยที่เราจะมีการเรียนรู้เกี่ยวกับการสื่อสารต่างๆ แล้วก็เดี๋ยวจะมีการแบ่งการทำสื่อออกเป็น สาม ขั้นตอนด้วยกันนะคะ อย่างขั้นตอนแรกก็จะเรียกว่าขั้นตอนก่อนการผลิตสื่อการเตรียมการเนาะหรือว่า pre production นะคะ และหลังจากนั้นก็จะเป็นขั้นตอนของการถ่ายทำหรือว่า production แล้วก็อันสุดท้ายจะเป็น post production หรือว่าขั้นตอนการตัดต่อนั่นเองนะคะ ลองมาเรียนรู้ไปด้วยกัน อันนี้เป็นช่วงแรกที่เราจะมาเรียนรู้พื้นฐานเกี่ยวกับการผลิตสื่อก่อนเลยว่า แล้วทำไมเราต้องผลิตสื่อล่ะ ใช่ไหม คิดในใจให้เวลา ห้า นาทีทำไมเราต้องผลิตสื่อด้วย สิ่งสำคัญเลยนะคะก็คือเป็นเรื่องเกี่ยวกับการสื่อสารเนาะในสังคมในโลกอะไรก็ตามที่มีคนมากกว่าหนึ่งคน มันจะต้องมีการสื่อสารระหว่างกันเพื่อให้เข้าใจตรงกันมากที่สุดนะแล้วก็การสื่อสารเนี่ยแหละที่จะทำให้เราสามารถเข้าใจแล้วก็เรียนรู้สิ่งต่างๆ ได้ ซึ่งเป็นวัตถุประสงค์สำคัญสำหรับการสอนของเราเพื่อที่ให้เด็กเรียนรู้สิ่งที่เราอยากจะสอนนะคะ ดังนั้นเราก็ต้องรู้จักเกี่ยวกับการสื่อสารด้วยนะคะ ดังนั้นขั้นแรกเรามาดูก่อนเลยว่าการสื่อสารมันคืออะไรนะคะ อันนี้แอบขอบอกนะคะว่าหลักสูตรนี้อยู่ภายใต้ของโครงการการพัฒนาบุคลากรทางการศึกษาในยุคดิจิทัล เพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตและสมรรถนะของเด็กด้อยโอกาสในชุมชนเมืองจังหวัดเชียงใหม่นะคะ การสื่อสารเนี่ยจริงๆแล้วเขาบอกว่าคำว่าการสื่อสารคือคำว่า communication นะคะ เป็นกลยุทธ์และกระบวนการหรือเครื่องมือที่จะนำไปสู่การรับรู้ การเรียนรู้ ให้เกิดความเข้าใจที่ถูกต้องตรงกัน ซึ่งสอดคล้องกับหลักทฤษฎีการสื่อสารหรือ เอส เอ็ม ซี อาร์ ของเดวิด เค เบอร์โล ซึ่งคิดไว้ตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ แล้วนะคะ อย่างที่บอกว่าในทุกสาขาวิชาอันเนี้ย เราเป็นการสอนเครื่องมือไม่ได้เป็นเฉพาะสายคณิตวิทย์หรือว่าสังคมหรืออะไรทั้งนั้นนะคะ ทุกทุกสาขาวิชาก็ต้องใช้การสื่อสารแล้วก็ต้องการผลิตสื่อด้วยเหมือนกันนะคะ เพราะว่ามันคือกลยุทธ์เป็นกระบวนการหรือว่าเป็นเครื่องมือที่เราจะใช้ถ่ายทอดองค์ความรู้ต่างๆ จากผู้สอนไปสู่ผู้เรียนนะคะ แล้วต่อมาเรามาดูกันว่า ทฤษฎีการสื่อสารหรือว่าแบบจำลองของการสื่อสารเป็นยังไงนะคะ อันนี้เป็นแบบจำลองการสื่อสารนะคะของ David K. Berlo นะคะหรือเรียกว่า เอส เอ็ม ซี อาร์ Model นะคะ เอส เอ็ม ซี อาร์ เนี่ยย่อมาจากอะไรนะคะ S ย่อมาจาก source หรือ sender อันนี้ในที่นี้ก็คือหมายถึงผู้ส่งสาร ซึ่งในที่นี้คนที่มาเรียนก็คือครูใช่ไหมคะ ก็คือเป็นพวกเราเนี่ยแหละที่ต้องการจะส่งสารส่งอะไรบางอย่างที่อยากจะสอนนักเรียนออกไปนะคะ ส่วน M เนี่ยก็คือ message หรือว่าเป็นสารเป็นความรู้เป็นอะไรก็ตามที่เราอยากจะบอกกับนักเรียนของเรา ยกตัวอย่างเช่นสองบวกสองเท่ากับสี่เนี่ยแหละคือ message ที่เราอยากจะสอนให้กับนักเรียนของเรานะคะ ต่อมาก็คือ C หรือว่า channel นะคะ เป็นช่องทางในการสื่อสาร ซึ่งช่องทางในที่นี้ก็มีหลากหลายมากเลย ไม่ว่าจะเป็นแบบเอ่อทางรูปรสกลิ่นเสียงอะไรต่างๆ แต่ว่าวันนี้เรามาเรียนผลิตสื่อกันก็จะเป็นทางการมองเห็นแล้วก็การได้ยินเป็นหลักสำคัญนะคะ แล้วก็ R เนี่ยก็คือเป็น receiver นะคะ หรือว่าผู้รับสาร ซึ่งก็เป็นเด็กนักเรียนหรือว่าคนที่ดูผลงานผลิตสื่อของเรานั่นเองนะคะ โดยสิ่งสำคัญเลยนะคะคือ S กับ R เนี่ยควรจะมีคุณสมบัติอะไรหลาย ๆ อย่างอะที่มีความใกล้เคียงกัน เพื่อที่จะให้เขามีความเข้าใจกันได้ง่ายมากยิ่งขึ้น แต่กันนั้นไม่ได้หมายความว่าถ้าเขามีไม่เหมือนกันแล้วมันจะเข้าใจกันไม่ได้นะคะแค่เพียงว่าการสื่อสารมันจะต้องทำหลายขั้นตอนอธิบายมากขึ้น ใช้เวลามากขึ้นมันจะยากมากขึ้นแค่นั้นเอง แต่ว่าก็สามารถทำให้เข้าใจกันได้ แต่ว่าถ้ามีสิ่งเหล่านี้ใกล้เคียงกันก็จะสามารถทำให้เข้าใจกันได้ง่ายขึ้นนะคะ ยกตัวอย่างอะไรบ้าง อย่างที่หนึ่งนะคะ communication skill ก็คือเป็นทักษะในการสื่อสาร อันนี้ยกตัวอย่างง่ายๆ อย่างเช่นว่าสมมุติเราจะต้องไปสอนเด็กโรงเรียนตาบอดเนี่ยแต่ว่าถ้าเกิดสมมุติเราใช้สื่อที่เป็นภาพเป็นสำคัญในการที่จะเล่าเรื่องอะไรออกไปเงี้ย ก็จะเป็นอุปสรรคสำหรับเด็กๆ ที่จะมองไม่เห็นภาพและจะไม่สามารถเข้าใจถึงสิ่งที่เราอยากจะสื่อสารได้เนาะ ดังนั้นควรจะมีทักษะในการสื่อสารที่ตรงกัน มองเห็นเหมือนกัน หรือว่าได้ยินเหมือนกัน หรือว่าการสื่อสารใช้ภาษาอะไรต่างๆ ที่ใกล้เคียงกันก็จะทำให้สื่อสารกันเข้าใจได้โดยง่ายนะคะ ถัดมาเป็นเรื่องของ attitude attitude หรือว่าทัศนคติเนาะ คือคนที่เรียนรู้ระหว่างกันเนี่ยควรจะมีทัศนคติที่ใกล้เคียงกัน ยกตัวอย่างเช่นถ้าคนนึงเนี่ยโอ้ไม่ชอบ ไม่ชอบการทำผิดกฎเลยอะไรอย่างเงี้ยแต่อีกคนเนี่ยโอ้โหชอบแหกกฎตลอดเลยอะไรเงี้ยการจะพูดคุยกันมันก็จะเป็นเรื่องยากแล้วว่าเอ้ยทำไมคิดอย่างนั้นเอาแล้วทำไมยูคิดอย่างนี้คือมันจะจะทำให้สื่อสารกันได้ยากมากขึ้น แต่ว่าคนที่มีทัศนคติที่ตรงกันก็จะทำให้สื่อสารกันง่ายขึ้นนะคะ ถัดมาเป็นเรื่องของ knowledge หรือว่าเรื่องเกี่ยวกับความรู้เนาะยกตัวอย่างง่ายๆ เช่น อย่างเราเนี่ยไปสื่อสารกับลูกหลานของเราที่เขายังอยู่ชั้นอนุบาลอยู่ ถ้าจะสอนเขาเรื่องสมการแคลคูลัสเลยพวกนี้ก็คงจะเป็นเรื่องยากมากๆเลยที่จะต้องอธิบายแบบใช้เวลามากๆเลย เพราะว่าเรามีความรู้ที่แตกต่างกันเนาะแล้วก็ถัดมานี่ขอรวบไว้เป็นอันเดียวกันนะคะก็คือ social system กับ culture หรือว่าเป็นระบบของสังคมกับเรื่องวัฒนธรรม สิ่งเหล่านี้ก็มีความสำคัญมากว่าถ้ามีความแตกต่างกันก็จะทำให้เราเข้าใจอะไรหลาย ๆ อย่างได้ยากขึ้น ต้องสื่อสารต้องอธิบายเยอะมากขึ้นยกตัวอย่างเช่น ประเทศไทยกับอินเดียอะไรเงี้ยเรื่องการแต่งงานอะไรเงี้ยใช่ไหมคะคนไทยจะเชื่อว่าเป็นฝ่ายชายที่จะต้องมาขอฝ่ายหญิง แต่ว่าที่อินเดียเนี่ยเป็นฝ่ายหญิงไปขอฝ่ายชาย ถ้าเรามีแฟนเป็นคนอินเดีย อ้าวแล้วตกลงใครต้องไปขอใคร <laughs> อะไรเงี้ยค่ะ ก็คือการสื่อสารมันก็เลยจะเป็นการเข้าใจที่ ยากถ้าเกิดสมมุติเรามีระบบทางสังคม แล้วก็มีวัฒนธรรมที่แตกต่างกัน ดังนั้นถ้าเราอยากจะพูดคุยสื่อสารกันให้เข้าใจได้โดยง่ายเนาะสิ่งที่ควรจะมีให้เหมือนหรือว่าใกล้เคียงกันมากที่สุดก็น่าจะเป็นสิ่งเหล่านี้ระหว่างผู้ส่งสารซึ่งก็คือครูหรือว่าผู้ผลิตสื่อเองกับผู้ที่รับสารหรือว่าผู้เรียนนะคะ ถัดมาก็คือเป็นเรื่องเนื้อหาต่างๆ ข้อความสารที่เราอยากจะนำเสนอให้กับผู้รับสารหรือว่าลูกศิษย์ของเรานั่นเองนะคะ แล้วก็ช่องทางนี้ที่นี้ก็อย่างที่บอกไว้ว่าเราเลือกแล้วว่าเป็นการผลิตสื่อผ่านสมาร์ทโฟนก็จะเป็นภาพและเสียงนะคะ ถัดมานี้กลับมาย้อนดูเรื่องเกี่ยวกับคำนิยามของคำว่าการสื่อสารเมื่อกี้เกริ่นไปคร่าวๆแล้ว แต่พอเราได้มาเรียนรู้เกี่ยวกับ เอส เอ็ม ซี อาร์ ก็น่าจะมีความเข้าใจที่มากยิ่งขึ้นเนาะ การเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องการสื่อสาร การสื่อสารคืออะไรนะคะ การสื่อสารเนี่ยก็คือเป็นกระบวนการที่ message หรือว่าตัว M เนี่ยถูกส่งต่อจาก S ถึง R หรือว่า sender ถึง receiver นะคะ ก็คือส่งต่อจากเราเนี่ยที่เป็นผู้ผลิตสื่อเป็นครูเนี่ยส่งไปยังนักเรียนของพวกเรานะคะ ที่เขาจะเรียนรู้สิ่งที่เราอยากจะบอกเนาะ แล้วก็บางทีก็เป็นตัวสารของมันเองที่สื่อสารออกมานะคะ แล้วต่อมาเนี่ยก็คือการสื่อสารเนี่ยเป็นการแลกเปลี่ยนข้อมูลข่าวสาร แล้วก็นอกจากจะเป็นการแลกเปลี่ยนข้อมูลข่าวสารแล้วยังเป็นการแลกเปลี่ยนอารมณ์ความรู้สึกทำให้ผู้รับสารผู้ส่งสารเนี่ยสามารถรู้อารมณ์ความรู้สึกของกันและกันด้วยนะคะ แล้วก็เพื่อที่จะนำไปสู่ความเข้าใจกันมากยิ่งขึ้น และในที่นี้เนี่ยถ้าสมมุติว่าเป็นการสื่อสารเนี่ยมันมีหลากหลายอันมาก ถ้าเกิดสมมุติเราผลิตสื่อให้นักเรียนดูอย่างเดียวก็จะเรียกว่า one way communication ซึ่งแปลว่าเราก็คือ S หรือ sender นักเรียนก็คือ R หรือ receiver แต่ถ้าเกิดเป็นการสื่อสารซึ่งหน้า face to face communication เนี่ย มันจะเป็นการสลับบทบาทหน้าที่นะ บางทีเราก็เป็น S เป็น sender เนาะ บางทีนักเรียนก็เป็น S ที่อยากจะส่งข้อมูลส่งคำถามส่งอะไรมา มันจะมีการแลกเปลี่ยนเพราะว่ามันจะเป็น two way communication หรือว่าการสื่อสารแบบ สอง ทางนั่นเองนะคะ เดี๋ยวก็เราจะต้องเอาเลือกไปปรับใช้อีกทีหนึ่งว่าการผลิตสื่อของเราเนี่ยจะผลิตสื่อแล้วก็แบบเอ้ยเป็นทางเดียว one way หรือว่าสามารถให้นักเรียนสามารถแลกเปลี่ยนกับเราได้นะคะ เพื่อว่าเราสามารถอธิบายความรู้ข้อมูลต่างๆ เพื่อที่อยากจะให้เอาใจเข้าใจอารมณ์ความรู้สึกของกันและกันด้วย แล้วก็ทำให้มีความเข้าใจต่อสิ่งที่อยากจะสื่อสารกันมากยิ่งขึ้นนะคะแล้วถัดมาการสื่อสารก็คือกระบวนการในการแลกเปลี่ยนข้อมูลข่าวสาร เพื่อเพิ่มความเข้าใจอย่างที่บอกระหว่างบุคคลเนาะก็นี่เป็นสิ่งสำคัญว่าถ้าเกิดสมมุติเราพูดอะไรไป แล้วเขาไม่เข้าใจก็นั่นแหละเรียกว่าเป็นการสื่อสารที่ไม่มีประสิทธิภาพเนาะถ้าอยากให้มีประสิทธิภาพก็คือทำยังไงก็ได้ให้ผู้รับสารหรือ R เนี่ยสามารถเข้าใจตรงกับที่เราอยากจะสื่อสารออกไป เช่นสองบวกสองเท่ากับ ถ้าไม่ตอบว่าสี่นี่ก็แปลว่าการสื่อสารนี้ไม่มีประสิทธิภาพนะคะ ต่อมานะคะ อันนี้ก็จะอธิบายเกี่ยวกับความสำคัญของการใช้สื่อเนาะสื่อมันทำหน้าที่บทบาทอะไรบ้างนะคะ เราสามารถใช้สื่ออย่างที่หนึ่งนะคะ to inform ก็คือเพื่อประกาศให้รู้ข้อมูลข่าวสารอะไรบางอย่าง ซึ่งอย่างที่เราเห็นมันเหมือนรายงานข่าวโควิด สิบเก้า ค่ะว่าวันนี้มีคนติดกี่คนแล้วหรืออะไรยังไงเนี่ยก็คือแจ้งเพื่อทราบเฉยๆ to inform เนาะส่วนอย่างที่สอง to educate นะคะก็คือเป็นการให้ความรู้เนาะอะเรื่องโควิดเหมือนเดิมก็ได้ เมื่อกี้เป็นแค่แจ้งว่าวันนี้มีติดเชื้อกี่คนละ แต่ถ้าบอกว่าเฮ้ยการติดต่อนี่มันเริ่มมาจากการใช้ ลมหายใจน้ำลายหรือสารคัดหลั่งอะไรต่างๆอันเนี้ยเริ่มเป็นการให้ความรู้แล้วว่าการติดเชื้อโควิดมันติดทางไหนได้บ้างอันนี้เป็นแบบการให้ความรู้หรือ to educate นะคะ อย่างที่ สาม to persuade นะคะก็คือเป็นการโน้มน้าวใจ ซึ่งอันนี้เราเจอกันมากเลยในเรื่องแบบพวกงานโฆษณา อย่างเช่นตอนกลางคืนเนี้ยแบบว่าช่วงเวลาที่น่าจะเลยเข้าเย็นมาประมาณหนึ่งละ อยู่ๆก็เห็นโฆษณาพิซซ่า ไก่ทอด อาหารอะไรมากมาย แล้วมันจะรู้สึกแบบเอ้ยอยากกินแบบนั้นแหละก็คือสื่อทำหน้าที่โน้มน้าวใจทำให้เรารู้สึกอยากซื้ออาหารเหล่านั้นมากินนะคะ อย่างที่ สี่ นะคะ to entertain ก็คือสร้างความสนุกสนานนะคะ ถ้าเกิดเราผลิตสื่อการสอนอะแล้วมันแบบโอ้โห เหมือนแบบครูมาอ่านหนังสือให้ฟังมันจะน่าเบื่อมากๆเลย เราจะต้องทำยังไงบ้างเพื่อที่จะให้นักเรียนอยู่กับเราให้จบคาบหรือว่าจบสิ่งที่เราอยากจะสอน ดังนั้น มันก็ควรจะต้องมีความสนุกสนานเข้ามาแทรกอยู่ในนั้นด้วยนะคะ และอย่างสุดท้าย to control ก็คือเป็นการควบคุมอะไรบางอย่าง เช่น ยกตัวอย่างอย่างโควิด สิบเก้า เนาะสื่อเนี่ยก็อาจจะมีความสำคัญ ซึ่งอาจจะมีการประโคมแบบโอ้วิธีระวังระมัดระวังตัวเองเพื่อที่จะทำให้สามารถควบคุมโควิด สิบเก้า ให้ผู้ป่วยติดเชื้อน้อยลงประมาณนี้นะคะ แล้วองค์ประกอบในการผลิตสื่อเนี่ยมันมีอะไรบ้างล่ะ ลองมาดูกันนะคะ เราจะแบ่งการผลิตสื่อออกมาอย่างที่แจ้งไว้ตอนต้นนะคะ ว่าเราจะแบ่งออกเป็น สาม ขั้นตอนใหญ่ ๆ ด้วยกัน ขั้นตอนแรกนะคะ เรียกว่า pre-production หรือว่าเป็นขั้นตอนของการเตรียมการขั้นตอนการวางแผนเนาะไม่ว่าจะเป็นการวางแผนว่าเอ้ยเรามีเรื่องอะไรที่จะต้องมานำเสนอมาสอนเด็กบ้างก็เขียนเขียน list ออกมา แล้วก็เด็กเป็นใครกลุ่มไหนยังไงอายุเท่าไหร่ แล้วก็เราต้องใช้งบเท่าไหร่ไปถ่ายที่ไหนดีคือการวางแผนอะไรทั้งหมดอ่ะมันจะอยู่ในขั้นตอนของ pre-production เนี่ยแหละนะคะ ถัดมาอะไรก็ตามที่เราเริ่มการถ่ายทำไม่ว่าจะเก็บภาพหรือเก็บเสียงอะไรต่างๆเนี่ยอยู่ในขั้นของการถ่ายทำหรือว่า production นะคะ ส่วนขั้นตอนสุดท้ายก็คือ post production หรือว่าเป็นขั้นตอนของการตัดต่อเนาะก็คือจะเอาภาพที่เราถ่ายมา หรือเราไปหาข้อมูลมาจากอินเทอร์เน็ต หรือเราจะไปเอาภาพมาจากไหนที่แบบว่าเออถูกลิขสิทธิ์ด้วยนะ แล้วก็เอาเสียงที่เราอัดเอง หรือว่าเสียงที่เอามาจากอินเทอร์เน็ตไม่มีติดลิขสิทธิ์อะไรต่างๆ เอามาประกอบรวมกันเงี้ยมาเรียงให้มันแบบ entertain สนุกสนานแล้วก็สามารถสอนให้คนดูรู้และเข้าใจในสิ่งที่เราอยากจะบอกได้ด้วย อันนี้จะเป็นช่วงขั้นตอนของการตัดต่อนะคะอ่าแล้วอันนี้นะคะ การทำ pre-production production และ post production เนี่ยขออนุญาตแยกออกเป็น สอง ส่วนด้วยกันเนาะว่าเรียกว่าส่วนของ content และส่วนของฟอร์มก็คือส่วนของเนื้อหาแล้วก็รูปแบบการผลิตสื่อเนาะส่วน content หรือว่าการสร้างเนื้อหาเนี่ยขอให้มันไปอยู่ใน part ของ pre-production หรือว่าการออกแบบวางแผนหรือว่าการเขียนบทการเล่าเรื่องนะคะ ส่วนเรื่องของรูปแบบเนี่ยก็จะเป็นช่วงของการถ่ายทำแล้วก็การตัดต่อ ซึ่งเราจะต้องมาเรียนรู้ไปด้วยกันนะคะ โดยอันนี้แจ้งเพื่อทราบไว้ก่อนเลยนะคะว่าใครที่จะเรียนด้วยกันในหลักสูตรนี้นะคะ ขอให้ทุกท่านไปดาวน์โหลดนะคะแอปพลิเคชันชื่อว่า Viva Video นะคะ ซึ่งแอปพลิเคชันนี้ล่าสุดเพิ่งเช็คมาว่าเป็นแอปพลิเคชันที่ได้รับการยอมรับสูงสุดเลยก็คือได้ สี่จุดเก้า ดาว แล้วก็มีคนดาวน์โหลดมากถึง สิบสาม ล้านคนเลย ก็คือมีคนใช้กันเยอะมาก แล้วก็ใช้ได้ทั้ง Android แล้วก็ iOS ด้วยนะคะ ก็ขอให้ไปดาวน์โหลดมาไว้ก่อนเลย แล้วเดี๋ยวเราจะมาเรียนรู้ไปด้วยกันนะคะคาบหน้าเราจะมาเจอกันเกี่ยวกับขั้นตอนของ pre-production หรือว่าการคิดบทกันนะคะ ว่าเราจะเล่าเรื่องยังไงดีสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ